ລົງໄປແລ້ວ ອັນນີ້ທີມງານກຳລັງເຮັດແລ້ວເດີ້ ຫຼັງຈາກໄປຄອງມາໄດ້
บอกอยู่ไสบ่ซื้อเลยล่ะ
<laughs>
มาตัวของพ่ออะไร
มีหลักฐานเลยมีหลักฐานเลยไปคล้องมาเนาะนี่นายพรานเรานี่แหละ <laughs> โดดคุบมาคือคือมันตัวบ่ได้จากตัว <laughs> คุบเอาคุบเอาบ่ได้จากตัว
โอ้ตัวใหญ่ดี
ขั้นตอนเริ่มต้นเรียบร้อย
โอ้หัวน่ะบ่ใส่เนาะหัวน่ะโอ้ที่หัวก็ได้เป็นเครื่องโลละ
ที่อยู่หงเคียมมันนี่ที่
อืม
นี่เคียมหอมละ
อย่าบอกจากห้องนี้นะ
แผนกครัว
ล้างเด้อล้างเด้
วันอยากออกมาได้วะ
มามาแม่มา
อบ่นี่แต่ล้างแล้วบ่
อันนั้นแผนกครัวนะเริ่มครัวอันนี้ซอยหอมแล้วสมุกปีพร้อมอันนั้นหัวหน้าใหญ่มันท่าละท่ากินละเออท่ารับประทานละหัวหน้าใหญ่ซอยม่วงก่อนซอยม่วงก่อน
หารับประทาน
อันนี้ถ้ากิน
ต้องซอยม่วงนิดนึงอ่ะแล้วเหรอวะหัวหน้ามันไปซะละไปล้างแล้ววะเนี่ยเขาไปล้างละทางนี้ก็เกียมม่วงเรียบร้อยซอยมักปีสมเทียบโอ้เกือบลืมยา
ของผู้ใดมีสายสากของโดมีสายสากไหมบ่วะ
หูน้อยวะ
ดูหยัง
รถล่ะ
ถามบักโดโอ้บักโดบ่แม่นบักโดอัน
ดูซะมีหยัง
ไอโฟน
อันนี้ก็
โอ้เว้ย
อืม
ของของก้อยซ่าก็เข้ากันติ
เข้าเข้าเข้ายังเข้ามัดมัดมัดขีดแล้วมันมีขีดแล้วเนี่ย
ก้อยซ่าโอ้เบยกัน เฉียบแล้วแหละ
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
กินแล้วผัก
โอ้โหโอ้ได้กินข้าวสวยว่ะ
นี่คือข้าวสวยอ่าเรียบร้อยถึงขั้นตอนอย่างนี้ตอนปิ้งแล้วหัวหน้าใหญ่เพิ่นลงมือเองลุยเอง
กำลังปิ้งกำลังปิ้ง
กำลังปิ้ง
ละพักละ
อยากก็นำมาเด้อนำมาเด้ออยู่กาสีวังเวียงคนนั้น
<coughs> แผนกนั่งท่ากินส้มท่ามาเลย
มื้อหน้าค่อยกินสิกันไว้ให้กิน
โอ้ผลหัวหน้ามัน
อืม
ใส่บวยบวยครับไงเกี่ยมละเกี่ยมละท่าปิ้งอย่างเดียว
แรงมา
เออเออเออ
เอาหัวหน้าลำพรเฮ็ดคำใหญ่ๆยักบาดดวงผางกันเอาจ้วยจ้วย
ดีน่า เท่ไหม
โอ้ยโอ้คักหลายทำหลายหลาย
ไม่น่ามา
ห้องน้ำไหนมาละ โอ้ เต็มถาดเลยยังอีก หลายๆเลย
เลิกแล้วแต่ว่าเฮ็ดกินข้าวสวยว่าติ
บ่ได้ได้เบียร์นะ จังหวะรอท่า ส้มท่า
โอ้คักไปรถนี่
คำนึงคำนึง
เด้อพี่น้องเอ้ยกินสมกันเด้อ
อ่ะ อืม คักหลายคักหลายเพิ่นว่า เตรียมเครื่อง ครบเรียบร้อย
แล้วข่อยว่ามันชื่อ
เลยท่ากระป๋อมมาเนาะ
รุ่น
<coughs> ถ้าสุก
มีฮอดปีแล้วบ่ฮอด
ผ่านไปหน่อยหนึงเนาะไปจังได๋หัวหน้าสุกแล้วปะ
กำลังกำลังจะน้อยจะน้อยแห้งจะน้อยแห้งอีกสามชั่วโมงแห้งแล้วนี่
เนี่ย โอ้ยอีบ่โดนสามชั่วโมงหัวหน้า <laughs> ใกล้สิได้กินละใกล้สิได้กินแล้วอืมโอ้ยช่วยเต็มแปะ
พอดีใหม่หมดเลย บ่ได้หน่อยเด้อ
เต็มสามเลยเนาะ
อืมบ่ได้หน่อยเด้อ ฟักมันก็ฟักผักปีใส่น้ำฟักเนี่ยใส่ซองสามตัวก็ฟักผักปีใส่น้ำ
เนาะ
ปีฟักใส่น้ำกันนะค่อยเข้าเนื้อเดียวกัน
ยุ อ๋อนี่เด้อนี่เด้อ มานี่มันจัดเองเป็นพ่อครัวเอง
คนตุ้ยหุ่นใหญ่
บรรยากาศไอ้น้องเกียมละเกียมท่าละ เอาจากแป๊กบ่จากแป๊บบ่ หมอนี่ยังเฮ็ดอยู่เนาะกับมักส้มยังบ่แล้วยังบ่แล้วอ๋อ โอ้คักหลายเพิ่นนี่
ท่านกินหลายละมื้ออื่นพักเวียกแล้วบ่ต้องมาแล้วครับเป็นแนวนี้นะ
<laughs> มีตอนมีตอน มักหลายมักหลายมักส้มเพิ่นนี่ เอาคุยตอนประเด็กคักๆดู อืมเจมผักเอกกินผักเอก
แต่ตอนเขากินแล้วบ่ทายเพิ่น
<laughs> อันนี้ผักใส่ก้อยเด้อบ่แม่นเจ้าสิมากิน <laughs> อ่ะคุยคุย
กับสมต้นไม้ผักเลือด
เออ เลือกแล้วเลือกแล้ว อืมคักคักคักเป็นยังไง
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออ หลายเนาะ จังหวะถ้ากินก้อยกับปอมสิอิ่มม่วงๆกันแล้วนะ อ่าเริ่มสุกแล้วทยอยออกมาแล้ว
หลอกแต่ถึงนอกใจ
เฮือนครัวก็อยากหกๆหน่อยหนึงเนาะบ่อนปิ้งอะ
ออกไปได้แม่นำมานำมาเด้อผู้ใดอยากก้อยกระป๋อมเด้อ
นำมานำมาเพิ่นว่า
เออนำมาโลดลงเวียงเอาสินะเดี๋ยวนี้นะ
ปิ้งแห้งดี
ฟักเลยเด้อเอาบักปีมาฟักโลด
เอาละ
ทุบทุบทุบฟักเลยเด้อ
มามาเริ่มเอาไปฝักเลย
บักปีใส่น้ำเออบักปีใส่น้ำรดปีฟักใส่น้ำเขาบ่โค้ง
เราต้องเป็นคนฝัก เอามันฝักวะเอ
เออฟักเอาคอยฟักหน่อยๆเด้อฟักตัวละตัวสองตัวบักปีหยิบใส่เบิ่งโค้ง
อ ทุบเป๊ะ
ปีหยิบใส่บักปีปั้นปั้นนะปั้นให้เสด็จน้ำนะ
เอาปีเอาปี
เออปีปั้นออกปั้นออกรถปีปั้นออก
เสร็จกระบอกที
อืมฝักใส่ปีมันจึงเข้ากันดีเพิ่นว่า สูตรไผสูตรมันเด้อ มือมือบ่ใส่เด้อมือเด้อ บ่อยากปานใด สาวที่การมาใส่ หน้าพ่อครัว ฟักจริงจังหลาย
ใส่มาไหม
เสิร์ฟมาแล้วมาเสิร์ฟมาแล้ว
นี่คือบ่เข้า
อ๋อเอากลางมันเข้าไปดีแม่ อยากส้นมันฟักนะอ่า สับเลย
ปั้นปีใส่น้ำไหมปั้นปีใส่น้ำ
ใช่ป่ะ
เออปั้นใส่น้ำปั้นน้ำ
ฝากฝากใส่ใส่ยำยำนี่ก่อนใส่ก่อน
เออพยายามก่อนพยายามก่อน นี่ <laughs> เชฟมาแต่บ้านห้อมเนาะจ้างเชฟมาแต่บ้านห้อง
ปิ้งกระป๋อมก็ปิ้งแห้งสุก เห็นไหม
มันไม่ก็ไม่พูดเด้อ
โอ้ ย ปิ้งมันจะไม่เฮ็ดกระป๋อมนั่นบ่แม่นอิหยังมันเฮ็ดแห้งๆโลด
อืม เออ สับสับ มาแล้ว ว้าว คักเลยคักเลย
ครับ ครับ
ฟักใส่มันก่อนเราเอามาใส่นี่
เออ ฟักออกก่อน เอาหน่อย
มันเต็มมันเกียงแล้ว
อ๋อนี่ บีบไปละ
ปั้นหมูดีปั้นหมูดีปั้นหมูดีไหมปั้นดีปั้นดีปั้นไหม
ปัดน้ำมาปี สูตรใหม่ฮะก็เคยกินสูตรนี้
ปั้นออกดีปั้นออกปั้นน้ำมันออกน้ำฝาดน้ำฝาดออกดีเลย ตัวเนี่ยพักหน่อย
ฟักเออ อืมแล้วเอาไปยำนะเดี๋ยวชิมุนไปเลย อ่าเอามาพอแล้ว เออว้า สงสัยต้องเกือบเต็มสามนะ โอ้ อืม
ปั้นปั้นดีปั้น
จ้ะ อ่า สับเนาะ หม้อนี้เพิ่นมักสับบ่มักซอยเนาะ บางคนก็มักซอย ซอยคน ความตั้งใจความตั้งใจ
พี่กินฟอง
โอ้ย
ได้ละ
ไม่นานมานะ
ปอบมันต้องมันต้องมีแนวนี้เด้กอ้ยกาปอม
เออนี่ยินหลายน้ำมันสิหมดเอาคน
เอาหน้ามาไหม
เอา
เลยคนเลย
เอาหน้ามาไหม
จังไดจังไดนะ
พี่พี่จะคนเลยพี่
ยกมาพี่
<coughs> ปลาแดกเอือบไปงัวกัน
เออสิปรุงเอง
งัวซะ
มาเจ้า
พี่กิน
โดดมาจับ <coughs> อ่าจับพี่นะ
เออตรงนี้เอาใส่นัวๆนี่นัวๆจะจับคนนะมันจะแตกเลย
เออ
จอกเดียวพอเธอพอแล้ว
พริก ใส่หลายแซ่บหลายเด้ใส่น้อยมันแซ่บน้อย
พอที
เออ เอาคั่วเข้าไป
เปล่าแม่ จับกล้องอยู่
ดูดูไอ้ไอ้บุ้ยจับให้
จับกล้องอยู่
อืมเอาไปรส
ใส่ลูกเผ็ด
ไปเลย
โอ้โห
อืม
เออหลัง
บ่เผ็ดปานใด
บ่เผ็ดบ่เผ็ดอ่ะนี่
อืม
เออเอาละพอ
ปลาแดกอะ
เอาน้ำอยู่น้ำก่อน
ประแดง
โอ้ผมไม่ได้มาทาน้ำเลย
เอา คือว่ากินเบียร์พาน้ำมันปะ
บ่กินไม่ได้ทาน้ำเลยผม
อ่า
ลงเลย
นะมุ้ยทาน้ำเลยนะ
พาพาพา ตุ๊ เจ้าเรียกคนละหน่อยพอละ เอาหมดเด้อจะไปถิ่มนะสิได้เด้อ
ม่วงเด้อม่วง
เออว่าได้ตัว ไม่ได้บริการน้ำบริการไง
คนก่อน
เอา
โอ้เกือบเข้าเรืออื่นกิน
อ่าโถ
โอ้ครับครับตามครับ
เอาเอื้อนเอื้อก
เบิดเด้อเบิดเด้อจะไปถิ่มเลยสิได้ที่เราข่อยเด้อ
เฮ้ย
เออเว้ย
โอ้ยโอ้ยสั่งเลย
ลงมาใกล้ลงมาใกล้กล้องลงมาใกล้ด้วยกล้องนี้โอ้เป็นยังไง
ใจอะเนาะกินเอือกเอาเดียว อืมเออ
นี่ อ่ารอบนี้
ดู
ผลงานของเพื่อนในผลงานของนายพรานเด้นายพรานเด้เบิ่งนายพราน
ดูดู จับก่อน
มาคนนั้น
เอามือนั่นจับกล้องมือนั่นจับเราเออขี้ยาวนี้ขี้ยาวนี้ ขี้ยาวนี้ขี้ยาวนี่
แน่
อืมตาย
โหแต่นั่น
เออ
ว่าคักว่า
บูดมบูดมกินรถอู้
อาบางกล้องอื่นเอื้อกรถ
ตัวสองพิเศษใช่
คนคนโอ้ขยันจังเลย
บิวน้ำไหมพี่
โคตรโคตรที่นี่
ขยันจางยัง
แตกแปะ
จางแป้งนัวจานจางแป้งนัวเออเป็นจานจางปลาแดกนะครับ
ยาขี้ยาเลย
นี่ปลาแดงยังเหลืออยู่
น้ำปลาใส่น้ำปลาใส่นี่โป้ปลาแดกยังอยู่ใส่หมดเลย
เหลืออยู่
เฮ้ย
น้ำไม่เต็มแล้ว
มันก่อนนี่
เอาชิมก่อนชิมก่อน
มันแต่เติมเติมมันเค็มเลย
เอาชิมก่อนชิมก่อน
แม่นบ่เนาะ กินเหล้าลงก่อนนี่
แมนแมนแต่ว่าเล่าแม่บ่ดีเลย
เป็นได้ไดเป็นได้ได เป็นได้ได
จางบ่มาแล้ว
อืม
เติมเติม พอปะบ่พอยังอยู่ในอีก
พอละพอละพอ
สมแล้วพูดดี
เพียงหน่อยเลย
ถึงนอนแล้ว พอแล้ว หวานละ
อืมอ่า
แล้วหวานไปนัวละ
ใส่หลายก็แซ่บหลายเด้อ
อืม นัวจนหวานละหั่นน่ะ
ของง้อของง้อ
อืม
เอาละวะ
มีเอาขนอใช่ไหม
เหรอ
โอ้ย
ใจเย็นเนาะ
มาโดยแล้วนี่หัวหน้าปี้เนี่ย
โอ้บ่ได้เอาเลย
ฮะ
ขาไข่อีกเรื่องอยู่
โอ้ย
จบเดี๋ยว
เศร้า เอาน้ำไปกินต้องเป็นยัง
อืม จบเดียวก็บ่ได้ละโอ้ยเสียดายมานี่ขาไข่เรื่องกินปลาแดกบ่ได้
ใส่ บกเกี่ยวได้อันนี้บ่เป็นหยังเขามียากินบ่เกี่ยว กินยาได้บ่เป็นหยัง
ตักเลยเนาะพอดีแล้วอ่ะชิมเลย
เออ
ยังปอบวงไหมบุ้ยยังปอบวงไหม
บวงอยู่ไหนเด้อ
บวงมาบวงไหม
มันนี่บ่ขึ้นตาว่ะ
ตักนี่เลยได้นี่
เอาเลยเลย
โอ้ครับครับ
อ๋อ เรียบร้อยป่ะ
เลยเลย
ใหญ่
แต่ว่าผัก
ผักกับเขาเทียบเลยอยู่ไหนเดี๋ยวไปให้
อยู่ในอยู่ในคุณ
เออเอาหอมเพียวไหม
เดี๋ยวไปแต่งมาให้
เขาเขาทองในเวียดนามนะ
เนาะ
เก็บมาบนสลับสลับนะ
พอพอพอจักอะไรจักจักจัง จังที่
เออเออ
เลย
พอ
งานหนึ่งเหรอ
พอนะ
อืม
พอกินนะ
ต้องแม่เงี้ยเจ้าหน่อยนึงนะ
อืม
เอาหนึ่งร้อยแล้วมากกว่า
ค่อยนี่แหละเดี๋ยว
มากกว่า
เออจงไว้
เจ้าของก็จงไว้กินเองเนาะหน่อยนึง
มาปีมาจานมาปี
จงไว้เพื่อเขามากินน้ำหลายคน เพื่อเขามาซุ่มเซล เห็นเรากินไปใช่ไหมเราปีนะเขาจะเราแก่
อ่ะร้อยสองอ่าเข้าไปอันยังเหลือป้าวันนี้ได้หลาย
ตัดมันอีกดู
มันหลายน้ำมันนี่
นี่
กระป๋อมกับห้า
<laughs>
ตัดมันอีกไหมมันหน่อยตัดมันอีกไหม
สิบโตเนาะกระป๋อมเนาะ พอพอละ <coughs> อันนี้ เดี๋ยวไปเอาผักมาก่อน ลงมือเลยไปนี่
เอา เอาพี่น้อง
ยาวเลยเลย ใช่ไหมอาจารย์บี้นี่ซึ้งเลยได้จอกหนึ่งซึ้งซึ้งอีกแล้ว
ทุกงาน
<laughs> อ่ะบ้วยบ้วยคำใหญ่ๆเลยบ้วย
ครับ อาหารบ้านนา
โอ้ยละอืม หัวหน้าใหญ่บ้างดูคำใหญ่ๆจากบางดูหัวหน้า
คำเสร็จแล้ว
อ
อืมื
มผัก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  ผักได้ผักได้แก้มผัก โอ้ใจเลยมักอะไรจับเลย เป็นไงรสชาติก้อยกระป๋อมเรา
แซ่บแซ่บแซ่บ ปะพอละปะปะ
ลุยเลยลุยเลย เดี๋ยวไปเอาของดีมาเพื่อนกัน เอาชิมน้ำหัวเสือเด้อ
หาก
คนละจิ๊บคนละบ้องคนละบ้อง
หากมัน หากมัน
โฉม
ก็เริ่มเย็นนะ เริ่มสีดาวก่อนกูเสนอ
เอาห้างมาแข้งนะแม่
ໄຂ່ເລີຍໂດໄຂ່ເລີຍ
เอาแม่
ເລີຍອ້າວໄຂ່ພໍດີແກ້ມຕອນນີ້ເດ້
ເອົາມາปี้เจ้าแก้มมั้ย
ອືມໂອ້ຍັງວັນເອົາຈົ່ງໄວ້ກິນມື້ອື່ນໄດ້ມັນລົງກ່ອນ
อืม
ມັນຍັງໂປຢູ່
อ่ะผมว่าไม่ใส่
ອ້າວເດ້ໂອ້ມັນຈີ່ບັກເຜັດ
ຊິມທຸກໆເລີຍ
ຈີ່ບັກເຜັດມາກິນກັບ
มันมันนั้น
ເປັກໜຶ່ງເພິ່ນວ່າ
อ่า
ຊີມນ້ຳຫົວເສືອ
โอ้จอดเดียวซึ้งเลยหัวหน้าเพื่อน
กินผู้ดูกินเรื่องอื่นเรื่องอื่นสองเทื่อ
ແບບບ້ານໆໂອ້ຍລິ້ນທີ່ລຶກຫຼາຍກ້າມໃຫຍ່ເນາະມັນກ້າມໃຫຍ່ <laughs> ມັນລິ້ນ
หัวหน้าขึ้นแล้ว
ກ້າມໃຫຍ່
แก้แล้วแก้แล้ว
ເອີ
เจ้าเป็นซูเปอร์แบบนี้
ຫົວເສືອຫົວເສືອນ້ຳຫົວເສືອ
โอ้
กินเองก็ตัว
โคตรเอา
ເອີ
แก่กูไป
ເອີ
เอาแค่ว่า
ເອີກ້ອຍກະປອມຕ້ອງແບບນີ້ກ້ອຍກະປອມອືມ
น้ำมาน้ำมา
ຕ້ອງແບບນີ້ຕ້ອງແບບນີ້
จอกจอก
ບວຍ
จอกน้ำมาแม่
ທາງໃນເພິ່ນ
บ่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 นอนนอน
ตั้งก่อน
ເອົາເລີຍເດີ້ຕັ້ງບໍ່ໄດ້ມັນມັນແນວຕັ້ງເດ້
คายเลย
ອືມ
นี่บวงกันดิ
เดี๋ยวบวง
ເອົາເຮັດແລ້ວເຮັດແລ້ວອາຈານເພິ່ນອືມອ່າສົດສົດສົດກ້ອຍສົດກ້ອຍ
กินนักนะครับ
น้ำพอไหม
โอ้แก่ลำอีกแล้ว
เนาะ
เออเจ้าที่เจ้าทานเนี่ย
เอ็ด ອືມໝໍນີ້ກິນລະອຽດດີໄປໝໍນີ້
ขอน้ำเลยนะหมอ
ເອົາຮອດຄິວເພິ່ນລະຄິວອາຈານໃຫຍ່ເພິ່ນເຮັດຄັບອືມຄັກຫຼາຍ
บ่
ບໍ່ບໍ່
เอาไปเดียวกัน
เอาแม่
ເອົາເດ້ໂອ້ເພິ່ນຟ້າວແຮງເດ້ຟ້າວເດັດໂດຍໍກົ້ນເດ້ໝໍນີ້ມັກຍໍກົ້ນເດ້ໝໍນີ້ເດ້ຢ້ານໝູ່ຍິນນ້ອຍເດ້ຍໍກົ້ນໃສ່
น้ำให้น้ำให้หมอ
ตัดไปสองจอกละ
เด้อกินก้อย
สองจอกเรือซึมแล้วเนี่ย
เบิดเบิดเบิด
ป้าไม่ละใส่นะ
ใส่ เขาก็เบิดเลยเนี่ย
มีของน้ำมีทำก่อน
สองจอกเรือซึมเลย
อืม โซเฟอร์มันถึกใจแล้วเพิ่นขับ ขับรอบนี้ถึกใจแล้วเพิ่นว่าแก้มือ <laughs> มันแก้มือได้
บัวพาก็บอกไม่กินบัวพาก็มีเลย
น้อยหนึงอยู่นั่นดิ
รอบ่
มันแห้วเลยบุรพา
มักทั่ว
โอ้ลืมหมกถั่วเนาะ
บ่บ่
โดกเอาไว้อยู่ตู้เย็นไว้โดเข้าไปตู้เย็นหมกถั่วเพิ่นล้างไงเด้อมีสองถั่วเพิ่นนั่นมีถั่วเสียใจกับถั่วภูเขาถั่วไฮ
สองเทื่อแล้วก็
กินแบบคัก
ปีนึงสองเทื่อแล้ว
ๆเออครับเข้าไปคำนี้อืมไอ้ยจอกๆวะเอานะ ครับอืมเต็มคำเต็มคำอ่าซ้ำนี่กันเนาะคลิปนี้เนาะเรียบร้อยละ
อืม
คลองเองก้อยเองกินเองคักเอง
ซ้ำนี่แหละ
มักถั่วหากเอามาเนาะ
เงี้ยเองทั่วปลูกเอง
ถั่วพูเดฉันถั่วพูเอาถั่วพูมาเลยมันอยู่ติดกับถั่วพูตัว
พอ
อืม
โอ้